ไปไหนครับนี่
เอ้ยผมอะไรไม่เห็นผม
ไปไหนกันครับ ตั้งเสียงใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับโอ้ขับรถปลอดภัยครับ ไปกันนะ ยอดครับเนี่ยโอ้ย ลุงเขาจ้างเรียนโฟกซองต่อครับโอ้
แกให้ฉันนะครับไปไหวไหมเนี่ย
โอ้ไม่ไหวแล้ว ไปแล้ว
คนชาตินี้มาส่งพี่ได้จังสองสาดามีพ่อของอยู่คนเคียงอา
มอบพิเศษสาวชุมแพสู้หมดสกอนครับ
ขอเสียงสาวชุมแพได้เร็ว โอ้ยสาวชุมแพยังคือขี่เราแท้ เปิด คำมันสัญญาก่อนมาขอแต่งพี่ลืมเลิกแรงกันแน่พี่จ้าหลอกให้น้องรัก
ขอลาเจ้าเด้อแม่พระคุณของท่านใหญ่แท้ก็หักพ่อแม่เพื่อทูลบูชา คำว่าสามีเป็นคู่ชีวิตทำบุญร่วมมา ลูกขออยู่น้ำงอป่า จนกว่าชีวา ลูกอยาก ดับสูญ
แสดงดังดีแต่วะฮะแสดงดังดีแต่วะ อันนี้
ลูกขอกราบลาไปกับงอป้าสามีผู้ให้ขออภัยที่ลูกขาดใจ เลือกผัวขี้ลายให้พ่อขายหน้า เมืองฟ้าลิขิตคู่ชีวิตลูกเป็นงอป่า ไม่ว่าในวันข้างหน้ากินเผือกแทนปลาลูกลาก็ยอมลูกไปเด้อพ่อลูกขอลาเจ้าเด้อแม่พระคุณของท่านใหญ่แท้ก็หักพ่อแม่เทิดทูนบูชา คำว่าสามีเป็น คู่ชีวิตทำบุญร่วมมา ลูกขออยู่น้ำงอป่าจนกว่าชีวา ลูกอยาก ดับสูญ หัวใจน้องนี้ เกือบเป็นมันหยุดเต้น เมื่อเลือดมองเห็น เขานั้นเอาซองมา เจอ อ่านเบิ่งข้างใน หัวใจน้องเกือบหยุดเดินจนว่าได้ยินเสียงคนเอ่ย ว่าตั้งใจเด้อนะ มือบานยิ้มในมือนี้ก็